นายพลดูเลย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีความคืบหน้า รถไฟทางคู่สายบ้านไผ่ นครพนม นำมาเสนอทุกท่านนะครับ มุกดาหาร สร้างรถไฟทางคู่บ้านไผ่ มุกดาหาร นครพนม คืบ เล็งตัดถนนเส้นใหม่ ระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตร เชื่อมระบบรางและสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสวรรณเขต มุ่งเชื่อมโยงการค้าระหว่างประเทศ คาดแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ ดร.สุภชาสิริวงศ์ยิ่งเจริญ ผู้จัดการโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ เปิดเผยว่าความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ สายบ้านไผ่ นครพนม สัญญาที่สอง ได้เร่งรัดงานก่อสร้างทันที หลังจากที่มีการปรับรูปแบบให้ตอบโจทย์ความต้องการและการใช้งานของประชาชน และสอดคล้องกับระบบสาธารณูปโภคอื่นๆ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตของภูมิภาค โครงการก่อสร้างได้จัดชุดก่อสร้างทางรถไฟทุกพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายจากการเวนคืน รวมถึงจัดชุดก่อสร้างงานเจาะเสาเข็มจำนวน หก ชุด กลุ่มทำงานทาง ยี่สิบ ชุด และชุดโครงสร้าง สิบเจ็ด ชุด ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง สี่ จังหวัด ประกอบด้วย ก็มีจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร และนครพนม ทั้งนี้ได้เร่งรัดกระบวนการเวนคืน จ่ายค่าทดแทนในส่วนที่เหลือที่ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้ เพื่อให้งานก่อสร้างรถไฟทางคู่ ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเกิดประโยชน์สูงสุด ในการที่จะใช้บริการของการรถไฟในอนาคตอันใกล้ โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่ มุกดาหาร นครพนม ระยะทาง สามร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร งบประมาณกว่า หกจุดหก หมื่นล้านบาท เริ่มดำเนินการก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ คาดว่าใช้เวลา สี่ ปี จึงจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขณะเดียวกันกรมทางหลวงก็ได้ตัดถนนเส้นใหม่ ระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตร เพื่อเชื่อมโยงระบบราง และสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองก็คือมุกดาหาร สวรรณเขต เพื่อเชื่อมโยงการค้าระหว่างประเทศอีกด้วย ครับ ถ้ารถไฟทางคู่สายนี้เสร็จ ก็จะเกิดการจ้างงาน เกิดอาชีพ ขึ้นมากมายในแต่ละจังหวัดนะครับ ที่อยู่ติดกับสถานีรถไฟนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชมแนะนำ คอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลดูเลยด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ